สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เอาสินค้าตัวหนึ่งมานำเสนอแล้วกันนะครับเป็นเป็นปั๊มพ่นยาสำหรับคลัตช์ใหญ่นะครับคลัตช์ใหญ่คือเครื่องยนต์ที่มีขนาดตั้งแต่ สามสิบซีซีขึ้นไปนะครับของใหม่นะครับนี่ ของใหม่นะครับทุกตัวนี่ บกบักบกบักเลยนะ นะครับ นี่เห็นไหม นะครับของใหม่นะครับ มีให้สี่ตัวเท่านั้นราคานี้คืองัวตายควายล้มเลยเอาเจ็ดร้อยบาทรวมส่งต่อชิ้น นะครับนี่ชิ้นละเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ชิ้นละเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง นี่น่าเป็นทองเหลืองด้วยนะ เออทองเหลืองนะนี่ นี่เอา อันนี้นี่ไม่ใช่นี่ <laughs> แต่อันอื่นใช่ นะครับเอาผมว่าถูกนะเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะพี่ๆมีให้แค่นี้นะครับคือหมดแล้วก็หมดเลยนะครับน่าจะไม่มีให้อีกแล้วนะครับ เอาละ นี่สำหรับเครื่องคัดใหญ่นะครับเอาไปต่อกับหัวเครื่องที่มีอยู่ที่บ้านแล้วทำเป็นฉีดยา ล้างรถ ล้างจานเล่นสงกรานต์แล้วแต่ความ ถนัดใครถนัดมันนะครับ มีให้สี่ชิ้นเท่านั้นเจ็ดร้อยบาทรวมส่งแบ่งปันราคาย่อมเยานะครับแบ่งปันราคาย่อมเยา นะครับ อ่าเดี๋ยว แนะนำก่อนสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เป็นนะสายออกคือตรงนี้นะฮะต่อสายออกตรงนี้นะครับสายพ่นยาออกตรงนี้นะครับตัวนี้คือสายน้ำเข้านะครับอันนี้คือสายน้ำวนปรับแรงดันคือปรับตรงนี้นะครับสีน้ำเงิน แค่นั้นเองครับตัวนี้คืออาจจะระเบียให้กับลูกสูบสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็ขันน็อตสี่ตัวได้เลย อ่ะมีแค่นี้จริงๆนะครับแบ่งปัน ใครที่มองหาอยู่นะนี่บางตัวมี บางตัวมียางนะมียางแถมมานะแต่บางตัวก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะตัวใครตัวมันนะครับขายให้ราคาพิเศษนะครับ โอ้ชามคัดแจ๋วๆเลยนะครับ เผื่อมองหาอยู่ ผมเห็นเขาหากันเยอะนะในกลุ่มนะแต่ไม่มีใครเอามาบริการก็วันนี้เราเอามาบริการให้แล้วนะครับ รู้แล้วเงียบไว้นะครับเหยียบไว้ด้วยนะครับพี่ครับของดีอย่าไปแบ่งกันใช้เยอะนะครับเดี๋ยวหมดครับผมสวัสดีครับ